สวัสดีครับทุกผม The Baby Game ครั้งนี้ก็เปิดรอบครั้งที่ล้านสิบแปดแล้วนะครับ เพราะว่าเปิดคลิปนานมากกับ The Mimic สอง Chapter สองเนี่ยแหละครับ เราก็จะมาเล่น The Mimic กับเพื่อนๆกับสามสองคนนะครับโรโบเป็นสามโอเคแล้วมันก็มาเริ่มกันเลยปะไอบี ทางไหน ผมเปิดคลิปหลายรอบมากๆเลยนะ คือแม่งโคตรเหนื่อย โอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งดิ โอ้โหขนลุกว่ะ ตายเหรอ โอเค ตอนนี้เพื่อนผมตายไปแล้วหนึ่ง ต้องใช่ดิ กันจะวิ่ง สปีดจะหมด เข้าห้องก่อนเหรอ เก็บปิดไปเลยมันผมเปิดคลิปนานมากเลยอะ กลัวใครรู้อะคุณแจหรือผีเสื้ออะไรอะ มันสามารถเปิดห้อง The Mimic ได้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ โอ้โหน่ากลัว ไม่รู้อะดิ ไม่รู้ เอาเอาเอาแกได้ยินเสียงเขาไหมเมื่อกี้ เอาคนหลงอ๋อ โอเค นั่นน่ะ เลี้ยวซ้าย โอเคปะ เลี้ยวซ้าย ใช่ปะ ไม่รู้อะเสียงเอฟเฟกต์อะ ไม่รู้ เราหลงแล้วแหละ เหมือนด้านหน้า ได้ยินเสียงเหมือนเท้า ปิดประตู ไอ้กันเรากลับมาทางเก่า เออไปดูด้านหน้าดิเนี่ย เนี่ย เออ ยังไปดูดิด้านหน้าจุดเกิดอ่ะ มันมาผิดทางแล้ว คือ The Mimic นี้มันยากมากๆเลยนะครับคนดู Mimic สองผีสุดเอ๋อ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ แค่เกม ไม่รู้ ได้ยินเหมือนกัน กลับมาที่เดิม ทำไมที่เดิมจริงด้วยอะ ตามผีเสื้อไหม อืม อุ้ย เออเออ โหเกิดด้วยกันพอดีเลย อย่าวิ่งอย่า หนึ่งห้อง เออเออ ทางนี้ มีห้องไหม เฮ้ย มันมา มันมา อุ้ย เสียง ไม่รู้อ่ะ มีแค่เสียงปะ อืม เป็นไปได้ ที่เราไม่เคยมาตรงนี้ ถ้าสถานที่ใหม่จะมีเสียงแบบนี้ตลอด กิ้วกลับได้ไหม แก้วมันมา ใช่ไหมแล้วกัน อย่าเพิ่ง โอเคโอเค อยู่กับไอ้กันว่ะ กิ้ว วิ่งออกมาจากประตูแล้วขึ้นบน เออ นั่นแหละ chapter สองขนาดนี้ chapter สามจะขนาดไหนวะ chapter สามโหมด nightmare คือจะเกิด ตรงไหน ตาปุ๊บจบ nightmare คือยากสุดๆ มันต้องมือโปรเล่นอะ เราต้องลองว่ะ เดี๋ยวเพิ่งเว้นเก็บเก็บ speed ไว้ก่อน โอ้โหหนาว ทำไมเล่นเกม The Mimic แล้วมันหนาวตลอดเลย ไอ้กันไม่ไม่คิดจะเข้าเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็รอมันมา อุ้ย Now look at this. <laughs> Now look at this. อุ้ย มาแล้วมาแล้ว มัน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 ไม่ได้ผ่านอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันไม่ได้ผ่านวะกิ้ว เออ เทคมาโฮอีดาโทลาซาโรด เทมาโฮอีเดโรทำโรด ตามมันไป เขา ใจ เขาลดสุดอุ้ย เขาลดเสียงสุดแล้วนะ น่ากลัวมากเลยเดี๋ยวมีมิกไป กันทางนี้ปะ ไม่รู้แต่ตรงนี้สถานที่ใหม่ ไม่รู้ เลี้ยวเพราะว่ามันมีแต่ทางมันมีทางเดียว ไม่ เฮ้ย อ้า เหนื่อย หา หาหา มันจะเป็นกุญแจหรือจะเป็นอะไรวะ เป็นผีเสื้อเหรอ โอ้โหคนดูหายากมาก ปิดไฟ ปิดปิดปิดกันปิด ต้นไม้เปล่าวะ ไม่รู้อะ หรือว่า เขาดูไม่อาจจะไม่ใช่วะ เพราะมันมีหลายห้องนะที่เป็นห้องเขียว แน่นอน อาจจะเป็น อาจจะใช่ ไหน เดี๋ยวขอดูก่อน อืมเออจริงด้วย โอเคแสดงว่ามันอยู่ใกล้ๆเลยแสดงว่ามันอยู่ใกล้ๆเลย <laughs> เหนือ ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค เราต้องไปด้านหน้าขึ้นหน้าก่อน ถึงจะเจอผีไม่ต้องหรอก ผีมันมันอยู่ไกลจากเราตอนนั้น แบงค์ มันมาแล้ว Now look at this ไปทางไหน ไม่รู้อ่ะ ใช่เหรอ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเค โอ้ยมันกลับมา มันมันไปทางนู้นอ่ะเห็นนะเห็นที่เขาหันหน้าไปไหม ปะ โอ้ห้องเก่า คือว่ะคืออะไร หิ่งห้อยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย กว่าจะเจอ สุดท้ายเราก็เจอแล้วนะครับ มันเดินมาว่ะ ทุกคนดูหายากมาก แล้วห้องเดินแต่เราไม่เคลียร์ดูดีๆไง ใช่ใช่แต่เราหาไม่เจอเว้ย คือเราไม่ดูให้ละเอียดอ่ะ ใช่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  มันมาใกล้เลยวะ ทางไหนวะ คนดูหายากมาก ห้องเดิมแต่เราเคลียร์เราเคลียร์ไม่ครบอ่ะ ไม่รู้ เออ ห้องเดิมห้องเดิม หยิบหมดเลยหยิบมาหมดเลย โอ้โห โอ้โหหายากมากเลยครับคนดู คลิปแม่งจะสิบห้านาทีแล้ว อ้าว กลับมาห้องเดิมก่อน มันมากิ้ว ขอเข้าห้องยากก่อน ที่หายตอนนี้ทุกคนหลงกันหมดเลย โอ้เขาเจอแตงละ Now look at this. ใช่ใช่ใช่ห้องเดิม มันเดินวน แสดงว่าเขาอยู่ใกล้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 กับไอ้กันเลยเนี่ย พวกเราอยู่ใกล้ๆกัน เหนื่อยมาก เวลาใกล้ก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย คนดู เหนื่อย สุดๆเลย เราก็จะได้ปิดคลิปแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไปละ ยาฮู